สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระเป๋าใบนี้ให้ดูกันนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
นะคะ อุปกรณ์ของเรา แม่จะใช้เข็มเบอร์เจ็ดนะคะ นี่นะคะ ใช้เข็มเบอร์เจ็ดนะ ไปดูวิธีทำกันเลย อันนี้นะคะ จะเป็น นี่นะคะ เราจะถักเข้าไปในช่องนี้นะ เราจะเริ่มจากดูปุ่มนี้นะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหลักแรก สิ้นก็คือตรงนี้จะเป็นช่วงที่ที่เราเอ่อกำหนดเขานะคะ นี่นะคะ นี่นะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะจากนั้นนะ พันริบบิ้นไปด้านนี้นะคะ แล้วถอดออก ก็คือการทำ X นั่นเองนะคะ เราจะทำ X นี้นะคะ จนมาถึงสามอันนี้นะ เราทำถึงตรงนี้นะคะ เราจะเว้นไว้สามช่องนี้นะคะ สามช่องนี้ มาดูกันนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็เกี่ยวไหมค่ะปกติเลยนะคะนี่นะ ดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้น แล้วก็ถอดออก อันนี้นะคะ ใครไม่มี ใครไม่มี เอ่อ ก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก้นกระเป๋าหนังแบบนี้ก็ใช้ถักเป็นก้นหอยได้นะคะ ก็มีคลิปสอนแล้วนะคะ ถักก้นก้นหอย นี่นะคะ วิธีถักก็ถักเหมือนไหมเลยนะคะ นี่นะก็ถักวนไปนะคะ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะนี่นะคะ พอเราถักมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะ ทีนี้เราจะเห็นนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ชนกันใช่ไหมคะ เราจะเห็นสามรูนี้ สามช่องนี้นะคะ สามช่องนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะ ตรงช่องนี้ นี่นะคะ เราจะทำเป็น V นะคะ วิธีการทำ V ก็คือทำแบบนี้ นี่นะคะ ขึ้น ครั้งที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ครั้งที่สอง นี่นะคะ วิธีการทำ V นะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ตรงมุมนี้ก็ สามช่องนี้เราจะทำเป็น V นะคะ แค่สามช่องนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เราก็ทำเป็น V นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ทำ V สามช่องนะคะ จากนั้นเราก็ทำ X นะคะ ทำ X ในช่องนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เราก็ทำ X ไป ทั้งหมดจนถึงตรงนี้ นะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่นะคะ จนถึงสามช่องนี้ก็คือจะทำ V เหมือนกัน เราจะทำ V สามช่อง แล้วมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ นะคะ เราก็ทำครบแล้วนะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะ เราก็มาดูกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงก็คือตรงนี้จะทำเป็น อ่า เป็น single crochet นะคะ ก็จะเป็นหัวกับท้ายที่มีสาม สามหลักนี้นะคะ ที่เป็น V นะ หรือการทำ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งสองหลัก ทีนี้ตรงนี้เราก็จะมาพันหัวเข็มหนึ่งหลักนะคะ หรือการทำ double crochet นั่นเอง นี่นะคะ อันนี้เป็นหลักสุดท้ายนะ หลักสุดท้ายเราจะปล่อยไหมเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ในการจบรอบนะคะ เราก็มาลงหลักสุดท้ายเหมือนเหมือนครั้งแรกเลยนะคะ อันนี้จะเห็นชัดนะ นี่นะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นนะคะ นี่นะคะ เราจบรอบเขานะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถอดออก แล้วเราก็ค้างเขาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะพลิกด้าน มาสอดเข็มเขาในหลักแรกนี้เลยนะคะ สอดเข็มเขาแบบนี้นะ ถ้าใครไม่พลิกด้านก็ได้นะคะ แล้วก็ เอาไหมที่เราขะทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เกี่ยว นี่นะคะ เนี่ยที่ที่เราถอดหัวเข็มออกมาเมื่อสักครู่นี้นะ เกี่ยวเขาลงมานะคะ เกี่ยวเขาลงมา ด้านด้านในก่อน ค้างเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วนกลับมาด้านนอก เหมือนเดิม ค้างเขาไว้นะคะ ก็ใช้ stopper นะคะ เกี่ยวเขาไว้ก็ได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยรูเนี้ย อย่าให้เขาหลุดนะ เราจะสอดเข็มเขาไปด้านล่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม สอดเข็มเข้าไปด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ พอเกี่ยวไหมเสร็จแล้วเราก็มาสอดเขาแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นแบบนี้ได้เลย เห็นไหม เราก็สามารถเข้าทำแถวต่อไปได้เลย ในหลักถัดมาได้เลยนะคะ ก็คือมาลงหลักนี้ นี่นะคะ นี่นะ เนี่ย เราก็มาลงหลักแห่งนี้เขาได้เลยนะคะ วิธีการดึงก็ดึงให้พอดีนะคะ อย่าดึงแน่นหรือดึงหลวมเกินไปนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็เราก็ถัก โดยที่ไม่ต้องทำ V แล้วนะคะ เราก็ถักเป็น ดี ซี ยาวเลยนะคะ รอบๆ วนไปได้เลยนะคะ เราก็จะถัก ดี ซี วนไปรอบๆได้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะถัก ดี ซี วนไปแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกอะว่าจับ จับ จับริบบิ้นครั้งแรกนะคะ มันก็จะแบบไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จะลื้อๆถักๆลื้อๆถักๆแบบนี้ไปนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่ารู้สึกเป็นยังไง <laughs> จะมีใบที่สองไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ว่าว่าลองมาลองมาดูกันนะคะสำหรับตัวเองก็เดี๋ยวรอให้จบใบนี้ไปก่อนนะคะ ว่าเราจะมีใบที่สองให้ชมกันหรือเปล่า <laughs> ดูนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ ก็ถักวนไปนะคะ วนไปให้ครบเลย ก็เวลาจบก็จะเราก็จะทำแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะไม่มีตรงจุดเชื่อมต่อที่ไม่สวยแล้วนะคะ ก็ถักวนไปนะคะ วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ได้เยอะเท่าไหนก็ว่ากันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่เขาอยู่ตรงใกล้ๆปากกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ แล้วเจอกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆถักเข้าไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆถักเลยค่ะ
ถักวนมา สองสาม รอบเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้นะคะ เราจะค่อยๆวนเข้าไปจนความสูงก็ตามต้องการเลยนะคะ ทีนี้วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็คือใบเนี้ยรื้อรื้อบ่อยมากนะคะรื้อหลายครั้งเลย เพราะว่าไม่ชินกับการใช้ริบบิ้นนะคะ ก็ถ้าไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ